สวัสดีครับอยู่กับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด เป็น Minecraft แบบเวอร์ชัน เวอร์ชันแบบ ล่าสุดครับ เอ้ย นี่มีอะไรด้วยอ่ะ อันนี้วัวเหรอ ไม่ใช่ดิมันแพะ ใช่ปะเถอะมันไม่ใช่แกะ เนี่ยทุกคนดูตรงนี้นะเนี่ยเห็นไหมตรงวงกลมเนี่ยหนึ่งจุดสิบเจ็ดเออรัฐาก็มี สองยี่สิบกับยี่สิบกับ ยี่สิบเอ็ดนี่คือสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือปีนี้แหละหรือว่าอะไร มาขุดไม้ก็ต่อเมื่อผมจะเจอถ่านนะครับ อย่าเจอเหล็กไหมบอกว่าต้นเกมมันจะไปเจอเหล็กได้ไง มันจะต้องการเกมมันมันถึงจะเจอ แล้วเหล็กเขาเปลี่ยนใช่ไหมจะไม่ผิดนะ แร่นี่เหมือนจะมีสองแบบนะ มันจะมีหินดำๆแต่ว่ามันก็ได้ของเหมือนเดิมอ่ะ ไม่รู้คืออะไรใช่ไหมเด้อ เราก็ได้ของเหมือนเดิมคือไปทดลองมาแล้วตอนนี้ผมเวลหนึ่งเพราะผมผมไปไอ้นี่มาผมอยากผมไปดูของมาว่าใช่หนึ่งจุดสิบเจ็ดไหมใช่ครับ มันเป็นหนึ่งจุดสิบเจ็ดมา เริ่มกันเลย ต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้ไม่รู้อะแต่มันดีมากต้นไม้เยอะ เริ่มเกมมาก็ฟาร์มไม้แล้ว เราจะมาขุดถ่านกัน เดี๋ยวนะ ลามะ ลามะมาจากไหน เดี๋ยวเกมมาห้าวเหรอไม่อยากได้อะบายบายลามะอะไรมาห้าวกับฉัน ฉันคือเจ้าที่ เป็นเจ้าที่แห่งนี้ เดี๋ยวลามะ เดี๋ยวเดี๋ยวนายโดน เดี๋ยวนายโดน แป๊บลามะ จับมาไว้ มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวนะ อะไร เดี๋ยวเพชรเรามาจากไหน สองเม็ด แปดแปดเออช่างมันเถอะ เฮ้ยดัวโคตรดี อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเอามาจากไหน เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรแต่อย่างน้อย ก็มีอาวุธ พระเจ้าได้ประทานให้ใช่ไหมน่ะ พระเจ้า โอ้ ต้นเกมมันให้ของเพชรเลยเหรอ ดาบเพชรแล้ว เดี๋ยวได้เพชรไปตามไหน ใครดูช่วยดูย้อน replay ผมเลย ขอร้องดูย้อน replay สิว่ามันเอามาจากไหน ก็พระเจ้ามันไม่มีจริงเหรอ What is it you mean เออ อย่างน้อยก็มีดาบเพชรเพื่อไปฆ่าลามาตัวนี้ มา อ้าว เราจะ แกเป็นไร แกจะถุย ว่าต้องถุยตามซะ เจ้าหมู อ๋อ หมูน้อย เจ้าแพะ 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 แกไม่มีเนื้อ โมโหเห็นอะไรลอยนะ แต่ก็น่าจะไม่เห็นหรอก ช่างมันเถอะ มา นั่น อันนั้นมันคือพวกสาหร่ายทุกคนอย่าไปสน มันคือสาหร่ายครับ ผมเห็นแล้ว ผมเอาไปเก็บมัน ผมทิ้งแล้วครับ มันคือพวกสาหร่ายใต้ทะเลมัน ไม่รู้สิ มันคืออะไรไม่ใช่เขียวๆอ่ะ เหมือนเอาไว้ย้อมสี ซึ่งผมว่ามันไม่สำคัญ ช่างมันเถอะ เอ๊ะ เกมนี้มีอาถรรพ์ใช่ไหม คนดวงดีสองพันสิบเจ็ดอีกแล้ว แล้วมันต้องดวงดีอะไรตลอด คือเราควรจะเอาหินก่อนนะ ของหินอะมาขุดเหล็ก ฮะ ลำบากฉันเหลือเกิน ขุดหินก่อนก็ได้ ขุดหินสองพันสิบ เออ ปรับเป็นหินเลยแล้วกัน ดาบเป็นเพชรแล้ว ดาบต้องใช้ให้ประหยัดละ ดาบคนดีสองพันสิบเจ็ด เย้ ต้องขุดเหล็กก่อนละ อืม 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 มาสิ โอ้ ดวงดีช่วยย้อนรีเพลย์ให้ดูเลย ว่าเพชรมันมาจากไหน โอ้ย เจ็บ เดินเลิศมันแหลดหน่อย เดี๋ยวนะ เหมือนเห็นตัวอะไร แกะอย่าไปไหน ได้ขนมาแล้ว โอ้ยมืด ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฆ่าพวกซอมบี้ก็ง่ายแล้ว <laughs> easy เร็วเร็วเร็วอันนี้เหล็กใช่ไหม เนี่ยเหล็ก อันนี้คือเหล็ก แต่ว่าเขาปรับ เก็บของ มาสิ ขุดรัวๆ เอาแค่นี้ก็พอเนาะ ปัวทรัพยากร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขึ้นก่อน ต้มหาบ้านแล้วล่ะ มืดเร็วจังเลยเกมนี้ ดีที่เรามีของโหด อย่าขอมี creeper มาจบเลย Amazing Minecraft เว้ย Minecraft แบบเวอร์ชันล่าสุดเดี๋ยวนะ Minecraft ล่าสุดเขาอาจจะแบบ เอ้ยเดี๋ยวนะเพชรมันมาจากไหนยังงงเลย สองเมตร สองเมตรมาจากไหนวะ มาจากไหนอ่ะงงช่างมันเถอะ เออผมใครที่รู้จักมุงมินนะผมเคยเล่นผมเลยทำคลิปกับเขาในเกม Roblox ซึ่งเหมือนว่า Minecraft มุงมินเขาทำไปแล้วแล้วเหมือนว่าเขาจะเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตรอดอ่ะเออเดี๋ยวผมมาใช้ครับผมมาใช้ผมจะไม่ทำตามมุงมินหรอกไม่เดินลอยเดินมา โอ้ดวงดีเจอเพชรแต่มันก็แปลกๆ ถ้าดูเจอเจอเพชรตั้งแต่แรกมันก็ดวงแย่เลย เออต้องหาการหินเหรอ ต้องการเตาเผานี่ไงเดี๋ยว นี่ไงเตาเผาเตาเผา ขอใช้เตาเผาแบบนี้นะมันดูสมจริงหน่อย อ่าอ่า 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 เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอทำอะไรวะเนี่ย อืมอืม โอเค แป๊บนึงนะทุกคนจังหวะนี้ขอขอทำของอะไรก่อน จะทำเป็นปล่องไฟ เออมาได้ละ ทำไปงั้นแหละ อันนี้เอาไว้เผาอาหารไป เราจะเก็บเป็นอาหารแป๊บนึงนะ อันนี้เตาเผา เตาเผาแหละ เดี๋ยวจะสร้าง โอเคมาแล้วก็ ไม้ ไม้ไม่พอ ยังไม่ต้องกินนะตอนนี้เก็บเอาไว้กินก่อน ซอมบี้ เฮ้ย ทำไมโดนน้ำมันใส่อ่ะ ไอ้เขียว จบเลย เห็นไหมเราให้เขียวไอ้ระเบิดมันก็ช่วย เดี๋ยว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 จะไปฆ่าแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวขอไปหาที่เกิดตรงนั้นก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง ไปหาของตกก่อน ทุกคนผมเจอของผมแล้วแต่ผมไม่บอกไอ้สเกตตันมันเอาธนูไหมผมมันเอาดาบเพชรผมไป เดี๋ยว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 ฆ่ามันไปเลย ผมวางแผนแล้วผมจะทำ ผมจะสู้กับสเกตันมันขโมยดาบเพชรผมแล้วดาบเพชรไม่มีค่า เอามาดาบไม้ เห็นไหมบอกแล้วดาบเพชรแล้วแถมมันทำของฉัน มึงอย่าทำของฉันพันเออดีมากไอ้เจ้าดิ ได้แล้วแถมว่าโคตรดีเลยคือมันตอนแรกอะเราตายใช่ไหมครับแล้วเราตายเพราะไอ้ skeleton ใส่ชุดเกราะทองใช่ไหม พอเพราะว่าไงดีอะ พอแบบพอเราตายมันเอาดาบเพชรเราไปเลยแล้วพอ พอมันเอาดาบเพชรเราไปใช่ไหมมันก็จะ drop ธนูเออ drop ฟรีเลยได้ธนูฟรีโอ้ก็จะฆ่ามันได้โหดกะมันมันชุดเกราะถึกอะมันเป็นเหล็กอะไม่ใช่ดิทอง ไอ้หมู ตีทีเดียวก็ตาย อืม อายอ อืมตา อืมอืม ขึ้นไม่ได้ อะไรเนี่ยทำไมมันขึ้นลำบาก ในที่สุด ผมก็ได้ตับไม้ เสียวอะว่าจะมีน้องเขียว เชื่อมันเถอะ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนผมตายเพราะไอ้พวกนั้นเยอะมากเลย มาตัดไม้เสร็จละไปกันไปกลับบ้านดีกว่า ทุกคนบ้านผมหาย เหล็กกูก็หายว้าวไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มีของเพชรอยู่อันนึง เราจะต้องเดินทางเพื่อ ไปหาบ้านใหม่ ยา อี พี สองยูปาสวัสดีครับ